สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ อ่ะ ทางช่องนะคะเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะคะทุกคนขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาค่ะเป็นคลิปยาวอีกแล้ว เดี๋ยวคลิปสั้น เดี๋ยวคลิปยาว เดี๋ยวคลิป เอ่อ เดี๋ยวไลฟ์สดนะทุกคน เอาแน่นอนไม่ได้นะคะ ว่าง ว่างก็คือได้มาลงให้แค่นั้นเองนะคะ แล้วแต่ใครชอบใครไม่ชอบอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวคลิปสั้น เดี๋ยวคลิปยาวทุกคนอย่าเพิ่งงงนะ โอ๊ยแม่ หล่นเฉยเลยได้ ลาว สามลาวนะฮะ เอ้ยสองลาวกับหนึ่งน้อยเนาะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหกสองหกห้าหกเก้า ศูนย์หก สามสี่สอง กันอะไร มีหกสองอ่ะตรงนี้ก็ต้องมีเก้าสองค่ะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของเรานะคะสำหรับเราเองนะสำหรับเราเองนะคะแต่ถ้าถ้าใครไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะ อุ้ยตกใจหมดเลย เข้ามาก่อน โอ้ผีหลอกแท้ๆเลย พี่มีขนมมีขนมนะพี่มีมะม่วงอยู่ในกล่อง พี่กินอะไร ฮะ นะมาต่อ มีคนหิวมีคนหิว มา ไปตามไปฝนตกแล้วตอนนี้ทุกคน แหม ฝนตกกลัวฟ้าร้องอย่างเดียวอ่ะซื่อ อาจจะเป็นหนึ่งหกศูนย์ก็ได้นะ แก้วไม่รู้ แก้วไม่ทราบ <laughs> หรือจะเป็นหนึ่งสามศูนย์ก็ไม่รู้ก็วินเอานะ แค่นั้นแหละ ถ้าวินสามตัวก็หกศูนย์สามนะคะทุกคน หกศูนย์สาม อู้ฟ้าร้องแล้ว แต่เรายังอัดคลิปอยู่ฟ้าร้องแล้วทุกคน น่ากลัว เป็นแต่ย่านอยู่ไหน ลูกหมา
แก้วน้ำแข็งสิบบาทเลย ได้ปะ
เด่นสามกับหกนะคะ ถ้าสามกับหกนะคะ สามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้าค่ะ สามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้านะคะ ทุกคน อันนี้มีหกสองก็ต้องมีเก้าสองเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะสำหรับเรานะคะ ถ้ามีสามหนึ่งก็ต้องมีเจ็ดสามนะ ถ้ามีสองหนึ่งก็ต้องมีเจ็ดสองค่ะ มีหนึ่งศูนย์ก็ต้องมีเจ็ดศูนย์ เอ้าหนึ่งศูนย์อยู่ไหนอะ หนึ่งศูนย์ไหมทุกคนปวดหัว <laughs> มันเยอะแล้วนะ เอาไงดี อืม มันมีอยู่ในนี้แหละ แต่เราอยากเจาะให้นะ เออ ประมาณนี้นะทุกคนอ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้โชคดีนะ